ว้าย8 โมงแล้วไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่หรอก สวัสดีครับทุกคน ผมปอตี้นักพากย์ฟีลกู๊ดนะครับไม่รู้มองกล้องไหนเนี่ยไม่เคยทำมาก่อน
Wow.
ก็ได้ประมาณนี้ โอ้แต่งหญิงครั้งแรกพ่อแม่ก็ไม่รู้ครับ ขออนุญาตแต่งหญิงนะครับพ่อแม่ครับ พ่อแม่ก็รู้วันนี้แหละเนาะไม่ใช่อะไรเพื่อลูกสาว LISA LALISA ของเราวันนี้เป็นวัน LALISA แห่งชาติที่ทุกคนรู้กันนะครับเพราะว่าวันนี้ MV Solo ของ LISA ลูกสาวเราจะปล่อยแล้วอีกไม่กี่นาทีตอนนี้ 10:30 มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย2 ชุดแล้ว อุ้ยพลังมาก สวยมาก3 ชุดแล้ว3 ชุดแล้ว โอ้โหชุดนี้ โอ้ยสวยมาก อุ้ย4ลุกแล้ว โอ้ยเท่มาก5ลุกแล้ว โอ้ยแล้วลูกสาวคือเอาอยู่ทุกลุกนะ อุ้ย อุ้ยขนลุก โอ้แต่โอ้ยตายโพแดนก็มา ลูกสาวจะเอาทุกอย่างเลยเหรอลูก อุ้ยสวยมาก โอ้กี่ลุกกันเนี่ยนับไม่ทัน โอ้เอ็มวีจัดเต็มมาก โอ้ โอ้แล้วจะมาน่ารักก็ได้ เออ เอาดิ ตัดมาแบบมุ้งมิ้งดอกไม้ก็ เออ ก็ได้ว่ะ อ่ะ นั่งบัลลังก์ทองหนึ่ง ว้าย ชฎา ความชฎาไทย โอ้ยปังมาก
Belongs to we. LALISA LALISA LALISA
โอ้
LALISA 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 저들은 날 원해.
โอ้ย
LALISA LALISA catch me if you can. LALISA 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 LALISA.
โอ้ยบัลลังก์ทองปังมาก โอ้ยน้ำตาจะไหล โอ้ย เธอความเป็นไทยมันคือไป ความเป็นไทยอ่ะลิซ่าความเป็นไทย ออกมานำเสนอจริงๆอ่ะโอ้ย โอ้ยดีใจ Oh my god โอ้ยน้ำตาไหลเธอ เราไม่เคย reaction ไม่คือมันเซอร์ไพรส์ฉากบัลลังก์ทองมากแล้วก็มีความชฎามีความไทยอ่ะน้องเป็นคนไทยแล้วเอาความเป็นไทยมานำเสนอให้ทั่วโลกได้เห็นน่ะทุกคน โอ้ยภูมิใจ โอ้ย โอ้แต่ ไปไงต่อ เอาไงต่อ ไปไม่ถูก อ่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนเป็นชุดดำเราตัดชุดดำมาเราจะไปเปลี่ยนชุดแล้วมา react อีกทีหนึ่ง react แบบชัดๆว่าเราชอบช็อตไหนบ้างนะไปเปลี่ยนชุดกันจ้ะ
Wow.
เป็นไง เป็นไงได้เท่านี้แหละเออนะลิซ่ามาเออเต็มที่เพื่อลูกสาวแต่งหญิงครั้งแรกครับขอโทษคุณพ่อคุณแม่อีกทีหนึ่งครับ <laughs> ก็ได้เท่านี้แหละเนาะเออ complete look ได้ประมาณนี้วิกก็ยุ่งๆนิดหน่อยก็ต้องให้อภัยกันเนาะแต่งหญิงครั้งแรกลงสื่อสวยได้แค่นี้เพราะเราไม่ได้เน้นขายสวยแล้วเน้นขายขำนะครับก็เมื่อกี้คือร้องไห้น้ำตาแตกไปแล้วเนาะ react พร้อมกันกับทุกคนทั่วโลกเลยก็ช็อกไปแล้วโดยเฉพาะช็อต ชฎาทองบัลลังก์ทองสุดความเป็นไทยภูมิใจนะภูมิใจกับความเป็นแบบลิซ่าน้องมาถึงจุดนี้ได้แล้วก็ใน MV คือน้องจัดเต็มจริงๆเป็น MV ที่ลงทุนมากอันนี้แบบ ปรบมือให้ YG เลยอะ ชอบมากชอบมาก ลงทุนมากเป็นโซโล่ที่ลงทุนมากแต่เดี๋ยวเราจะมาเจาะ ช็อตว่าเราชอบช็อตไหนบ้างแล้วแบบเราตกใจกับช็อตไหนบ้างนะครับไปดูกันเลยเอาจริงแค่ช็อตแรกเลยนะช็อตเนี้ยเดินมาก็ขนลุกนะ นี่คือ look นี้เลยนี่ความลิซ่าโอ้ นะลิซ่าในลิซี่ เอาสิ แล้วคือต้องห้ามกระพริบตานะเพราะลูกสาวเปลี่ยนลุคเร็วมากแล้วเรานับลุคผิดนะตอนที่เราดูครั้งแรกอะเรานับลุคผิดว่าจริงๆมัน อันเนี้ย3ลุคแล้วนะ ห้ามกระพริบตาเลยอะ แล้วประเด็นคือ คิดตรงกันไหมว่าลูกสาวไม่แบ่งให้ใครเลย <laughs> คือลิซ่าไม่ เขาเรียกว่าอะไรคือลิซ่าเอาหมดอะ pole dance ขับรถขับมอไซค์ขับเขาเรียกว่าอะไรรถเหมือนรถวิบากอะรถอะไรที่ขับที่ทะเลทรายอะ ทะเลทรายปะที่มันจะเป็น outdoor อะ ทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างที่ทำได้ ก็คือเป็น queen เป็นแบบ ตัวแม่ ไม่แบ่งเผื่อให้ใคร บนโลกนี้เลยเอาหมดเอาทุกอย่างลูกสาวแม่ เราจะน่ารักก็น่ารักได้โอ้อะไร ดูดิ เนาะพอจะมาเท่แบบฮิปฮอปก็ทำได้ ไม่แบ่งใครเลยก็คือฉันทำได้ทุกอย่าง นะดูดิ feel แบบผู้หญิงข้อขยตะ โอ้ใส่หมวกกันน็อกแล้วขับรถจริงเลยเนาะ โอ้ลูก โอ้ แล้ว MV เปลี่ยนช็อตเร็วเหมือนกันนะเนาะแล้วพอเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนแบบไปอีกฉากเนี่ย ห้ามกระพริบตาเลยอะ เนี่ยอันนี้คือ อันเนี้ยมันมีความแบบมันตกใจเหมือนกันคือ มาแบบนี้เลยหรือ เขาเรียกว่าอะไรอะหน่วยแบบสืบสวนแบบ feel CSI ป่ะแบบมีความแบบ แข็งแรงมีความแบบ มาสื่อเห็นถึงความ strong ของผู้หญิงคนเนี้ยแล้วเป็นแบบรายล้อมด้วยผู้ชายแล้วอยู่ดีก็มา pole dance ลูก แล้วคือ pole dance เองด้วยนะ เนี่ยช็อตเมื่อกี้ ใครจะ cover ได้อ่ะใครจะ cover ช็อต ที่หมุนเสาแล้ว แล้วก็ slow อ่ะ เฮ้ยเราทำไม่ได้เราทำแล้วเราเหมือนกระสือเฮ้ย ทำไงอ่ะลูกสาวทำไมจะจึ้งทุกอันไม่ได้เด้อ แล้วดูดิ ช็อตต่อไปที่ทำเราน้ำตาแตก ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมมันภูมิใจนะแกขอดูอีกรอบนึง ขอดูอีกรอบนึงไป เอายัง นึกว่าช็อตบัลลังก์ทองก็เห็นเป่าทองไง แต่อันนี้ก็จึ้ง อันเนี้ยเขาเรียกว่ารถอะไรทุกคนถ้าใครดูก็บอกเรานะ คืออยู่ดีก็มีความแบบ นักขับสาวอ่ะก็เอาหมดทุกลุคอ่ะ โอ้ โอ้ เลิศน่ะแล้วพอจะมาน่ารักก็น่ารัก เอากับเขาสิ จะมาชมพูดอกไม้อะไรก็ชมพูได้เออเอาสิโหนชิงช้าเข้ามา นี่มาแล้ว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 เดี๋ยวอุ้ยมาแล้ว มันบรรยายความรู้สึกไม่ออกอ่ะมันไม่เคยคิดว่าจะมี วันนี้นะเอาจริงไหมคือ ศิลปินไทยที่ จะใช้คำว่าอะไรใช้คำว่า go inter เนาะ และเอาความเป็นไทยออกไป นำเสนอให้ทั้งโลกได้เห็น แล้วมันมีความแพงมีความเก๋มีความอินเตอร์มีความแบบร่วมสมัย แล้วน้องเอาอยู่ LISA คือเอาอยู่แบบ เอาอยู่ทุกอย่างอ่ะเออแล้วทำให้ความเป็นไทยถูกนำเสนอในความแบบปราดเปรียวมีความเป็นผู้หญิงทันสมัยคือเขาเป็นแบบ iconic เขาเป็นไอคอนของผู้หญิงยุคนี้จริงๆอ่ะ LISA ไม่รู้จะแบบชมคำว่าอะไรคือ มันยิ่งกว่าตัวแม่อ่ะมันคือไม่ได้อวยเกินนะแต่ณวันนี้ภาพเขามาถึงจุดนี้แล้วจริงๆแล้วคือความสู้ของน้องความ เพียรพยายามของน้องอ่ะเออ มันชัดเจน มันคือคุณภาพมันคือ ตัวอย่างแบบอย่างของคนที่มีฝันและสู้แล้วมาถึงจุดนี้ได้อย่างเงี้ย LISA คือเราให้เลยอ่ะเป็น iconic แห่งยุคเลยอ่ะ จึ้งมากขอกราบเลยโดยเฉพาะช็อตนี้ เนี่ยดูดิ โอ้ความทองอ่ะ นี่เรายังไม่ได้ดูแบบพอสแบบเจาะนะว่ามันมีอะไรแฝงอยู่เนาะถ้าใครรู้และใครเห็นอะไรคือสามารถคอมเมนต์ได้นะว่าใครเห็นอะไรหรือคิดอะไรยังไงบ้างเนาะ แต่สำหรับเราคือซีนนี้คือ เอาไปเลยอ่ะ ทั้งการเซตทั้งการทุกอย่างเนี่ยแล้วอยู่ดีก็คือตัดเข้ามาแบบเหมือนเป็นแบบ เข้าสู่แบบโลกแบบยุคใหม่อะไรเงี้ย แล้วเปลี่ยนลุคคือแบบโอ้ เลิศ ลงทุนมากคุ้ม เป็น MV ที่คุ้มอ่ะ โอ้ โห ปั่นวิว ไม่แค่24ชั่วโมงนะต้องปั่นวิวแบบ เอาให้สุดอ่ะคือตอนนี้อันเดี๋ยวขอ refresh สิ ให้ชื่นใจสิว่าผ่านไปเกือบชั่วโมงกี่วิวโอ้เธอจะ8ล้านวิวแล้ว39นาที8ล้านวิว7ล้าน3 7ล้าน4อ่ะ ไปเผื่อวิวค้างด้วย โอ้ตายแล้ว หายเหนื่อยเลยแต่งหญิงครั้งแรก <laughs> พ่อแม่โกรธก็ไม่เสียดายละวันนี้ <laughs> เต็มที่เพราะลูกสาว เนาะคุ้มค่าอ่ะทุกคนคิดเห็นอย่างไรบ้างกับ MV Solo LALISA คอมเมนต์มา คอมเมนต์แชร์กันได้นะ สำหรับวันนี้เราก็ นะครั้งแรกของเราในการ reaction ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยคือไม่เคยทำจริงๆเธอแล้วก็ไม่เคยจัดเต็มขนาดนี้มาก่อนเลยเนาะเอาเป็นว่า เราจะ support น้องต่อไปเพราะน้องคือคนไทยน่าจะเป็นคนไทยคนแรกมั้งที่ ไปไกลขนาดนี้เนาะไปไกลขนาดนี้แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับ พวกเราชาวไทยที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้พวกเราแบบสถานการณ์มันเคร่งเครียดเนาะ พอมีเพลง LISA ออกมาโซโล่ LISA ออกมาก็ทำให้อย่างที่บอกอ่ะ มันเยียวยาเรามันทำให้เราแบบมีความสุขอ่ะ เนาะก็ถ้าใครเครียดหรืออะไรอยู่ก็เสพเพื่อความบันเทิง ชื่นชมผลงานนี่คือความภาคภูมิใจของพวกเราชาวไทยแล้วก็ฝาก support ฝากผลักดันน้องหรือว่าถ้าใครเครียดก็ ฝากช่องนี้ช่องนักพากย์ฟีลกู๊ดกด subscribe กดกระดิ่งไว้เลยแจ้งเตือนไว้เลยไม่แน่เราอาจจะเข้าสู่วงการ reaction นะถ้าใครอยากให้เรา reaction เพลงอะไรหรือซีรีส์หรืออะไรที่แบบ ที่น่าดูอะไรเงี้ยก็ส่งมาได้เพราะว่าเราเป็นสายนี้อยู่แล้วแต่แค่เราไม่เคยทำอะไรแบบนี้เนาะ วันนี้ก็ขอตัวไปอาบน้ำเพราะว่าคัน <laughs> ไม่ใช่ไม่เคยแต่งอะไรแบบนี้แต่คือก็ชอบนะแต่คือมันเหนื่อยเหมือนกันนะการจะแต่งหญิงหนึ่งครั้งอะ แล้วนี่ก็คือไม่เคยแต่งหน้าไม่เคยทำผมก็คือมีความโป๊ะอยู่นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพยายามพัฒนาปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆแล้วกันนะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่มาดูกันในวันนี้เนาะฝาก cheer up LALISA ของเราด้วย บ๊ายบายไปละ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ไปอาบน้ำก่อนครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ยคันเหลือเกิน สวัสดีครับ